What the point picking
หน้ามึงเลยโฟน
โอ้ให้หมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
มันไม่มีทางได้เอ
ไปเหลือมึงเหลือมึง
เฮ้ยเฮ้ย just one hit นะเว้ย one hit จริงโอเค
One hit is all it take มันดักกูอยู่ก็กูเห็นเนี่ยกูถอยหลังเข้าเลยสัตว์
อะไร
เข้าซ้ายไปแพ้แล้วนะเฮีย
เออ
ไปทางเนี้ย
ไอ้มันแพ้
ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิโอ้โหโคตรดวงเลยคน lucky เลย
โอ้ยฝีมือ
คน lucky
ฝีมือฝีมือ
คน lucky
ฝีมือฝีมือ
มือพ่อไง
แม่งเด้งเข้ากระบาลเต็มๆเลย
ไอ้เฮียตียังไม่ทันแตะพื้นเลยนะนิวตันบอกว่าต่อ fuck อ่ะไอ้เฮีย gravity กูทำมาทำไมอ่ะไอ้เฮีย
最後の一人だ。
ย่ำสู้ๆเว้ย
残り1
เฮ้ยตึงโอเคตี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 เฮ้ยตึงเฮ้ยตึง
Loving you.
Too much.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
A でキャリアダウン。
Very much right now.
Right now.
ไม่รู้ว่าจะเป็นเงา ดิวดิวไม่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 ดิวเฮ้ยมันเอาที่นี่ออกไงเนี่ยเฮีย
หากเป็นเฮอไม้หนนี้จะเสกให้พี่มา เหยียดแบบแสง
โอ้ยโดนโดนว้าวเออแต่โอ้ยกูไม่มี skin Op หรอบ้าไปแล้ว
ไม่เก็บ
คุณมีแต่ผมไม่เคยเห็นคุณในนี่เลยวะไม่เคยเห็นคุณได้ยิงเลยอ่ะคุณ
คุณไม่ต้องพูดคุณไม่ต้องพูด
ดูแล้วก็เห็นแล้วไม่บีบไม่ได้ถามว่ายังเลยเขา
เขาเห็นแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
มันมีแค่ Stinger เองโอ้ยตึงตึงตึง
สติ๊กเกอร์
Stinger Stinger
Fuck you
แล้วโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเออเห็นอะไรบ้างวะเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่เหี้ย
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ยโอ้ยตึงเต๋อหิวเพื่อน
มันหิวตั้งแต่เมื่อไหร่อะไอ้เหี้ยโอ้โหแย่มาก80โอเคขอบใจมากเหี้ยโอ้ยเหี้ยคุณเจ็ดกระดาษปาก
残り1名
โอ้ยตึงตึง
มันง่ายๆว่ะง่ายเหมือนปอกจิ๋มเข้าหีอ่ะ
What?
อะไรนะ
That's the same thing in the fucking same thing.
ง่ายปะล่ะง่ายปะล่ะง่ายปะล่ะ
ตึงตึง
ไม่ง่ายแต่งงไอ้เหี้ย
โอ้ยยาเกือบต่อเลย
มีเหรอโฟน
敵残り1名
โอ้ยตึงตึงเพื่อนกูตึงเพื่อนกูตึง
แม่งสองว่ะสอง easy อ่ะ
ตึงจริงตึงจริงตึงจริง
แม่งสองว่ะ
จริงเด้อกูก็ตึงกูก็ตึงไม่ซื้อหรอกควายเย็ดโง่เหี้ยทีกูแม่งก็ไม่ซื้อให้กู
คนดีคนดีคนดี
เอาซะกูดูแย่เลย
เล่นมาครับเหอะเฮียมันจะดีคอยขนาดนั้น
More improved
เออว่ะพูดถึงมา
มุนกรุ๊ป
ต้องไปเล่นเรียมแล้วใช่ไหมอุตส่าห์เผลอซื้อ
อะไรกว่านั้นอากาแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไอ้เฮียแม่งวออยู่แล้ว
ถ้าทำมากกว่านั้นกลัวจะผิดก็ตกลง ไปกันได้แล้วเยเด็กฟรี
เด็กฟรี
ตกลงว่าแบบแซงก็เล็กเฮิร์น
ยังไม่ซื้อปืนแล้วโอ้บารมีแม่ง
มันมีแค่
What? โอ้มันหลุดสองมันออกมาแล้วสองคนเลยว่ะแม่ง
ไปบุกเลยบุกเลย
งั้นก็ได้เวลาฮีโร่
ไปเอแล้ว
หมวกฟางไหมเนี่ยเอ้ยเตอะปืนอันเนี้ยผมขอฝากไว้ที่นาย
ไม่เอา
เอาไว้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้เปิดอันตีเลย
ไม่เห็นเท่เลยนะ
ยังไม่ทันแบบ
เอาล่ะได้เวลาใครก็อยากเป็นฮีโร่กันละไปเลย
โอ้ย
ฟังเบอร์
มันอยู่ไหนวะ
ช็อตเอาล่ะใครก็อยากเป็นฮีโร่งั้นนะเอาล่ะใครจะไปกลัวกันอะไรแค่นั้นวะ
เฮ้ยตายห่ากันหมดไอ้นนท์รอดอยู่คนเดียว นนท์หลังมึงอะเพื่อน
เขารอดได้ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมาเงยหน้าเงยหน้านั่นแหละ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 
เหี้ยแม่งทั้งคู่เลยสัตว์
เด็กเลเบอร์แคกอะ
ซึมงคงชีมาซึงกงชี
แบบว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กอ่ะ
จริงก็อยากกินหน่อยตอนทำให้กินหน่อยดิ
ฮะ
อยากกินนะทำให้กินหน่อย
ทำเป็นกูทำเป็นกูทำเป็น
เงาเป็นเหรอ
กินเจอยู่อีสัตว์
อ้าวแล้วสตรอเบอรี่มันเนื้อตรงไหน
สตรอเบอรี่มันผักไม่เอา
ชีส
แล้วมันขึ้น heaven นะแล้วมันก็แฟดนะแล้วมันก็โดนยิงแฟดแตกนะ
แต่มันก็อยู่ข้างกูนะแต่มันก็โดนกู knife นะเอ้าพ่อมึงตาย What the fuck เนี่ย
ว้าย
敵残り1名
โอเคไปยิงมันตัวที่มันยิงเพื่อนเรานะโอเคนั่นแหละแม่งไม่มาวะ
ตาม
สไปถูกวางแล้วอ่ะ
เอ้า What happened What happened
มึงโกรธอะไรขนาดนั้นวะ
ชิคเก้นอันนี้
พ่อมึงต้องเห็นช็อตมันคือ warp ไปข้างหลังมาเลยแล้วมันไม่เห็นกูเว้ย
เขาเห็นละเขาเห็นละ
เฮียอะไรเฮียได้แย่งไปไอสัตว์แม่งโคตรแบบควายโง่หัวงอกไอสัตว์คนเล่น
ไอ้โคตรอีแต่งแม็กเลย